เคลียร์เรื่องการเงินที่คนเข้าใจผิด
รายได้น้อย โอ้ยไม่ต้องยื่นภาษีหรอก จริงๆแล้วนะ เอาประเภทรายได้เขาจะแบ่งรายได้ออกเป็นสองประเภท รายได้ที่เป็นเงินเดือนกับรายได้ประเภทอื่นๆ รายได้ที่เป็นเงินเดือน ถ้าคุณมีรายได้น้อยกว่า อันนี้เงินเดือนนะ น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน คุณไม่ยื่นก็ได้ แต่ถ้าคุณมีรายได้ที่เป็นเงินเดือน สี่สิบวงเล็บหนึ่งนะ ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป คุณมีหน้าที่ต้องยื่นภาษี รายได้ที่เป็นเงินเดือน สองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสามจุดสามสาม บาท ถ้าคุณฟังอยู่ เอาเป็นว่าขอปัดกลมๆแล้วกัน คุณมีรายได้นะ ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท ขอปัดแบบนี้แล้วกัน ปัดลง สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปี อันนี้แสดงว่าคุณเป็นบุคคลที่เสียภาษีแล้ว คุณต้องเริ่มวางแผนภาษีแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่ยื่นนี่คุณผิดแล้วนะ ถ้าคุณมีรายได้ประเภทอื่นๆ ก็คือ สี่สิบวงเล็บสอง ถึง สี่สิบวงเล็บแปด นะคะ รายได้ต่อปีนะ ถึง หกหมื่น บาท คุณเป็นบุคคลที่ต้องยื่นภาษีแล้วนะคะ คนที่ฮอตฮิตตอนนี้หนีไปไหนไม่ได้เลยก็คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ จริงๆแล้วถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีรายได้ ห้าพัน บาทต่อเดือน หรือ หกหมื่น บาทต่อปี จริงๆคุณต้องยื่นภาษีแล้วนะ แต่ข้อนี้รายได้อื่นๆนะมันไม่ได้สามารถแบบโหบอกตายตัวได้ว่าเท่าไหร่คุณถึงจะเสีย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ารายได้ตั้งแต่ สี่สิบวงเล็บสอง ถึงวงเล็บแปดเนี่ย การหักค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้อะมันต่างกัน มันหลากหลายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นในรายได้ประเภทอื่นๆ มันเลยมาสรุปตายตัวขนาดนั้นไม่ได้นะคะ แต่นะ ถ้าคุณเป็นแบบ สี่สิบวงเล็บแปด นะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ คุณยื่นไปอ่ะ คุณแทบไม่ได้เสียภาษีเลย ถ้ารายได้คุณไม่ได้เยอะมาก เพราะคุณสามารถหักค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้นะ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาคิดสดกันดีกว่า ฐานภาษีนะคะ ที่ได้ยกเว้น เงินได้เนาะมันเป็นอัตราก้าวหน้า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถ้าเกิดว่าคุณเอารายได้ หักค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้ หักค่าลดหย่อน แล้วเงินได้สุทธิคุณน่ะไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คุณยังไม่เสียภาษีเลย คุณยังเป็นบุคคลที่ไม่เสียภาษีเลย อ่ะ เราลองยกตัวอย่าง เช่น สมมุติว่า คุณรายได้ สี่สิบวงเล็บแปด คือค้าขายออนไลน์ ร้านอาหารอะไรพวกนี้มันเข้า สี่สิบวงเล็บแปด เนาะ สัก ห้าแสน บาทเลยอะ ห้าแสน บาทเลย แสดงว่า หนึ่ง คุณมีรายได้เกิน หกหมื่น บาทต่อปี แสดงว่าคุณน่ะเข้าเงื่อนไขของบุคคลที่ต้องยื่นภาษี แต่คุณจะเสียภาษีไหม คิดยังไง อันนี้ขอยกตัวอย่างเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนาะ รายได้ให้ ห้าแสน เลยอะ ห้าแสน บาทต่อปีนะ อ่ะทีนี้มาดูนะ การคิดภาษีบุคคลธรรมดา คิดยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเอาให้ง่ายที่สุดเลย อ่ะทีนี้ การวางแผนภาษีบุคคลง่ายมาก ทำให้ง่ายที่สุดในโลกคือ หนึ่ง เงินได้ สอง หักค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้ สาม หักค่าลดหย่อน สี่ หักเงินบริจาค ห้า รายได้สุทธิเข้าสเกลภาษี สมมุติว่าเคสนี้นะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ รายได้คือ ห้าแสน บาทต่อปี ถือเป็น สี่สิบหรือแปด นะคะ เรามาเข้าขั้นตอนกัน ดูซิว่าเคสนี้ถึงเกณฑ์เสียภาษีไหม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกนะ ของเงินได้สุทธิ ได้รับการยกเว้นภาษีนะคะ อ่ะ ทุกคนคิดตามนะ เอา ห้าแสน ตั้งถือเป็นเงินได้ เอาคิดให้หน่อยค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามแสน หรอ แสดงว่าไม่ต้องไปไหนละจ้ะ <laughs> ห้าแสน ตั้ง ลบด้วย สามแสน ลบด้วย หกหมื่น แสดงว่าเอาทุกคนคิดตาม ห้าแสน ตั้ง ลบด้วย สามแสน มันก็เหลือแค่ สองแสน แล้ว สองแสน แค่ลบค่าลดหย่อนคุณ หกหมื่น อ่ะ นี่ยังไม่ได้ซื้อค่าลดหย่อน ยังไม่ได้วางแผนอะไรไปมากกว่านี้เลยนะ ไอสิทธิ์ของค่าลดหย่อนส่วนตัวนี่คุณได้อัตโนมัติเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณเหลือรายได้สุทธิเท่าไหร่คะ แสนสี่ ครูบอกว่าอะไร แสนห้าแรกได้รับการยกเว้น สรุป โอ้แม่เจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดเยอะมาก เยอะมาก พอคุณนะ ค้าขายออนไลน์นะ คุณมุดดินไปเลย เพราะว่า คุณกลัวว่า เฮ้ย ฉันรายได้ตั้ง ห้าแสน บาทต่อปีนะ ถ้าเกิดฉันยื่นภาษีเนี่ยนะ ฉันจะต้องเสียภาษีเยอะมากแน่ๆเลย แน่ๆเลย โดยที่คุณไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้ พอคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย ทำให้คุณกลัว พอคุณกลัว คุณไม่ยื่นภาษี สรุปคนนี้เสียภาษีไหม ไม่ต้องเสียภาษี ชัดไหม พอได้ พอได้ นี่ทุกคนฟังแล้วต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ ครูอยากจะตะโกนร้องบอกทุกคนว่า เฮ้ยคุณ คุณอย่าไปกลัว ถ้าคุณมีความรู้ คุณอย่าไปกลัว คุณเป็นคนหนึ่งนะ รายได้ สี่สิบเล็บแปด นะ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทำร้านอาหาร คุณถึงเกณฑ์ที่ต้องยื่นภาษีหรือยัง คุณถึงเกณฑ์แล้วนะคะ ขอสลับนิดนึง คุณถึงเกณฑ์แล้วนะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณเป็นรายได้ประเภทอื่นๆ รายได้ หกหมื่น บาทต่อปีอ่ะ คุณต้องยื่นภาษีแล้ว คุณถึงเกณฑ์แล้ว คุณเป็นรายได้ประเภทอื่นๆ แสดงว่า หกหมื่น บาท คุณต้องยื่นภาษีแล้ว แต่คุณน่ะได้ ห้าแสน เลยอ่ะ แสดงว่าคุณเลยเกณฑ์ที่ต้องยื่นไปไกลแล้ว แต่คุณต้องเสียภาษีไหมอ่ะ คุณก็ต้องคิดว่า โอ้ย ห้าแสน ฉันต้องเสียภาษีแน่ๆเลย คุณก็เลยทำไงล่ะ คุณเลยมุดดินไปเลยอ่ะ ขออีกนิดนึงแล้วกัน สำหรับข้อนี้ ขออีกนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดรายได้คุณนะ เป็น สี่สิบเล็บแปด นะ อ่ะ สมมุติว่ารายได้ค้าขายออนไลน์คุณไปถึงล้านหนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนโจทย์เป็นล้านหนึ่งนะ สมมุติว่าเคสนี้นะ หนึ่งล้าน ลบ หกแสน หกแสน ก็คือค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้ เหลือเท่าไหร่ เหลือเงินได้ก่อนหักค่าลดหย่อนก็คือ สี่แสน สี่แสน เอาลบอันเดียวเลย ยังไม่บริหารภาษีเลย ลบค่าลดหย่อนไป หกหมื่น เหลือเท่าไหร่คะ สามแสนสี่ สามแสนสี่ สมมุตินะ ไม่มีบริจาค ไม่ซื้อค่าลดหย่อน ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลย คุณมาเข้าสเกลภาษี คุณมาเข้าสเกลภาษี ผลปรากฏว่า ศูนย์ถึงแสนห้า ได้รับการยกเว้น ถัดไปนะคือแสนห้าหนึ่ง แสนห้าหนึ่งบาทอะ จนถึงสามแสนก็เท่ากับอีกแสนห้า เสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดไปคือ สามแสนหนึ่งบาท ถึงห้าแสนเท่ากับอยู่ที่สองแสนบาท เสีย สิบเปอร์เซ็นต์ แสนห้าแรก no tax ถูกไหม ไม่เสียเลย มันก็จะเหลือแสนห้าถัดไปถูกไหมคะ แสนห้าถัดไปเสียที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันสเกลภาษีเนาะรวมกันก็คือ สามแสนแล้ว เพราะฉะนั้น สี่หมื่น มันเลยโดดไปที่ฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ เอาทุกคนอันนี้คิดกันง่ายๆเลยนะก็คือแสนห้าแรกเนี่ย ที่เริ่มสเกลภาษีคือห้าเพราะฉะนั้นเท่ากับเท่าไหร่คะบอกสิ เจ็ดพันห้าร้อย ถูกต้องไหม สี่หมื่น คูณสิบเท่ากับ สี่พัน เพราะฉะนั้น เจ็ดพันห้าร้อย บวก สี่พัน เสียภาษีเท่าไหร่คะ รายได้ สี่สิบแปดนะหนึ่งล้านบาทต่อปีนะบางคนบอกโอ้ยฉันได้ตั้งล้านนึงฉันหลบดีกว่าไม่ยื่นดีกว่าเพราะอะไรเพราะคุณไม่รู้คุณกลัว แต่คุณมีความรู้ความเข้าใจปุ๊บอ่ะลองคำนวณ โดยที่คุณยังไม่ได้ ซื้อค่าลดหย่อนใดๆเลยอันนี้แค่หักส่วนตัวคุณนะ หกหมื่น คุณเสียภาษีฐานสิบ รวมทั้งหมดคุณเสีย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ตกลงพอได้ไหม รายได้ล้านหนึ่งอ่ะคุณเสีย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณต้องโอ้ยไปหลบไปมุดไปเลี่ยงไหมล่ะ เอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทหารด้วยหนึ่งล้านเลยอ่ะ หารได้หนึ่งล้านเลย ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณเสียภาษีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ คุณยื่นไปเลยดีกว่าแต่ ให้ดีกว่านั้น แต่ให้ดีกว่านั้น คุณหลุดมาเท่าไหร่คุณหลุดมาฐานสิบ คุณหลุดมาฐานสิบหลุดมาเท่าไหร่หลุดมา สี่หมื่น บาท คุณเอา สี่หมื่น บาทอะไปซื้อค่าลดหย่อนได้ไหมล่ะ ซื้ออะไรก็ได้อะค่าลดหย่อนภาษีประกันก็ได้ อันนี้ต้องเป็นเรื่องของการวางแผนละ ประกันก็ได้ กองทุน เอส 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 เอฟ ก็ได้ อาร์ เอฟ ก็ได้ ที เอส จี ก็ได้ นะคะ อันนี้ยังไม่บอกละกันว่าควรเลือกอะไรแต่ว่าคุณเอาไปบริหารในส่วนของค่าลดหย่อน สมมุติว่าคุณไม่อยากเสียฐานสิบอ่ะ คุณเอาไปซื้อสัก สี่หมื่น ได้ปะล่ะ คุณก็จะเสียฐานห้า เสียที่ เจ็ดพันห้าร้อย ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โอ้โห ยิ่งถูกหนัก แล้วคุณก็เอาเงินได้เงินออมด้วย เพราะคุณไปซื้อสินค้าลดหย่อน คุณได้ออมเงิน คุณเสียภาษีน้อยลง หรือถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย ได้มาตั้งล้านหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณไม่อยากเสียภาษีเลยอ่ะ คุณไม่อยากเสียภาษีเลย นะ คุณไม่อยากเสียภาษีเลย คุณก็เอาปิดเลย ปิดฐานภาษีเลย ก็คือคุณเอาเงินทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท คุณเอาเงินทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ไปซื้อสินค้าลดหย่อน กลายเป็นว่าคุณก็เลยได้ออมเงิน แล้วคุณก็ไม่เสียภาษีเลย นะคะ ถ้าคุณนะ มุดดินไปเลย ไม่ยอมอยู่ในระบบภาษีเลยนะ สรรพากรตรวจเจอคุณเองนะ คุณจะต้องโดนย้อนหลัง สิบปี อ่ะถ้าคุณไม่เสียภาษีก็รอดไป คุณอาจจะโดนแค่ค่าปรับ สองร้อยบาทกี่ปีล่ะ มันก็ไม่ มันก็ไม่กี่บาท สิบปี แต่ถ้าคุณเสียภาษีนะ คุณจะโดนทางเบี้ยปรับเงินเพิ่ม อ่วมอรไทยเลยมันมาอ่วมตรง เบี้ยปรับเงินเพิ่มนี่แหละ มันคิดเรท หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนนะ ของภาษีที่คุณเสีย แล้วคุณรู้ป่ะมันโหดขนาดไหน ถ้ามันเกินไปหนึ่งวันนะ มันคิดหนึ่งเดือนเลย คุณหลุดเกินไปหนึ่งวันนะ มันคิดคุณหนึ่งเดือนเลย แล้วมันคูณกับจำนวนเดือนที่คุณเกินไปอ่ะ ถ้าคุณยื่น ภาษี ต่อให้คุณยื่นไม่ครบนะ แต่คุณยื่น สรรพากร สามารถตรวจสอบคุณย้อนหลังได้ สองปีค่ะ แต่ฟังให้เคลียร์นะ แต่พอเขาตรวจสอบคุณแล้ว สองปี ในสองปีที่เขาตรวจย้อนหลังคุณนั้นน่ะ เขาพบว่าเฮ้ย คุณแอบเลี่ยงจริงๆนี่หว่า ไม่ใช่เป็นเพราะความไม่รู้ คุณแอบเลี่ยงจริงๆอ่ะ เขาจะตรวจสอบย้อนหลังคุณได้ ห้าปีค่ะ แสดงว่าคุณได้ลดโทษนะ <laughs> คุณใช้คำว่าลดโทษเลยนะ ไปครึ่งนึงเลย เพราะอะไรถ้าคุณมุดดินหายไปเลยนะ และสรรพากรไปตามล่าเจอคุณเองนะ เขาสามารถตรวจสอบคุณย้อนหลังได้ถึง สิบปีเลย พอคุณมีความเข้าใจเรื่องนี้แล้ว คุณจะเห็นเลยว่าคุณไม่ต้องหลบเลย คุณเอามาวางแผนให้มันถูกต้องดีกว่า แล้วคุณจะได้ไปทำอย่างอื่น ไปต่อยอดอย่างอื่นด้วยความสบายใจ ดีกว่าคุณต้องมานั่งกังวลเรื่องนี้